สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน วันนี้ครูพันธุ์มาถ่ายดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เหลืองปรีดียาธรค่ะ เหลืองปรีดียาธรนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อยู่ข้างรั้วโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ เหลืองปรีดียาธรค่ะ ชื่อก็เพราะ สวยสวยเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อยู่ข้างรั้วโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ นะดอกไม้ชนิดนี้ชื่อว่าเหลืองปรีดียาธรนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ พบกับดอกไม้เหลืองปรีดียาธรได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี